ผมติดวอซี
มึงมึงกูถามหน่อย
อุ้ย
มากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ไม่ถ้ากูถามหน่อยเล่นมาแล้วมึงแล้วมึงจะ
ใครปาดผมอ่ะ
มันไม่มีของเล่นแบบนั้นนะเว้ยแล้วมึงจะเป็นกิจกรรมแจกของเหรอ
เอาไม่มึงก็ควรให้เว้ยมันควรซับ
ไปแล้วซับแล้วของมันเฟ้อประเทศอ่ะเพราะว่าของมึงอ่ะมันมันแทบจะไม่ได้แบบ
ไม่จะเซ็ตอย่างละร้อยก็ได
ไปยิงเข้ามาคืนเว้ย้
เอาเอาฮันนี่กับ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยเดี๋ยวกูไปแจ้งนายกใหญ่ก็ได้มึงเพราะมึงไม่ใช่นายกใหญ่นี่ ถูกปะ
แล้ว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 อย่าง
กูไปแย่งหุ้นส่วนใหญ่ก็ได้ถูกปะล่ะ
แล้วอย่างเงี้ยไม่แล้วอย่างงี้ของมันจะล้นเซิร์ฟไหมเพราะว่าของมึงมันเป็นกิจกรรมแจกของอ่ะ
จริงเหรอครับคนดูผมเป็นกิจกรรมแจกของเหรอ
กูเสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่เพื่อน เออเพื่อนหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่
อืม
อืม อืม
หนึ่งบวกหนึ่งได้อะไร
ดูด่านนี้ไม่อยากเล่นเลย
ด่านนี้กูไหวตอนนึง
เพื่อนกูไหว
ตอนด่านนี้มันมึนมากเลยนะพี่
เมื่อแคสนี่นอนหรอกูไม่ได้ปั่นไม่น่าเนาะมันไม่ได้มันมันไม่น่าไปหนีนอนหรอกมันน่าจะเข้าไป ออกอยู่มั้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปแก้ห้าโมง แล้วก็เล่นใหม่ยาวๆ
ถือว่าโดนน้อยอยู่แพ้
ไอ้เหี้ยตอนแรกอะโดนโดนยี่สิบเจ็ด
ถ้าเทียบแพ้ตอนตอนนี้
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
นี่เป็นสี่สิบใช่ปะ
เออสี่สิบขึ้นมา
ถือว่าน้อยถือว่าน้อยถือว่าพลาดน้อย
เราตีขึ้นมายี่สิบหกยี่สิบหกต่อเท่าไหร่ไม่รู้อะไอ้แล้วมันก็แคสนู่นแคสนี่ด้วย
แฟงให้แฟงให้
กูตายมึงไม่ออกมาช่วยเทศวะไอ้คนเมื่อกี้
ผมผมปาดอยู่นะพี่
มึงไม่ได้ปาดเว้ยขวาขวา ก็ร้องปาด
แฟงให้ชิวชิวชิว
โอ้เอฟเฟกต์โดนเท
โอ้โห
เดี๋ยวเราตายละ
สวย
เดี๋ยวสวย
มันมันเราแวงใครอ่ะกูอยู่แล้วน่ะ เอาเอา
เฮ้ย เอ้า
เฮ้ยมันปาดใครอ่ะ
มันเพื่อนกันมั้ง
เออช่างมันช่างมันปล่อยมันปาดมันโดนใบ
โดนใบ
มันมีใบด้วยเหรอเพื่อนเทียโก้
มี แบนอัตโนมัติ
มีด้วยเหรอมีจริงเหรอ
อยากเล่นวอซีว่ะยัดแม่ ผมติดวอซี
มึงมึงกูถามหน่อย
อุ้ย
มากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ไม่ถ้ากูถามหน่อยเล่นมาแล้วมึงแล้วมึงจะ
ใครปาดผมอ่ะ
มันไม่มีของเล่นแบบนั้นนะเว้ยแล้วมึงจะเป็นกิจกรรมแจกของเหรอ
เอาไม่มึงก็ควรให้เว้ยมันควรซับ
ไปแล้วซับแล้วของมันเฟ้อประเทศอ่ะเพราะว่าของมึงอ่ะมันมันแทบจะไม่ได้แบบ
ไม่จะเซ็ตอย่างละร้อยก็ได้เอาเอาฮันนี่กับ
ไปยิงเข้ามาคืนเว้ย
เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อย่างเงี้ยเดี๋ยวกูไปแจ้งนายกใหญ่ก็ได้มึงเพราะมึงไม่ใช่นายกใหญ่นี่ ถูกปะ
แล้ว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 อย่าง
กูไปแย่งหุ้นส่วนใหญ่ก็ได้ถูกปะล่ะ
แล้วอย่างเงี้ยไม่แล้วอย่างงี้ของมันจะล้นเซิร์ฟไหมเพราะว่าของมึงมันเป็นกิจกรรมแจกของอ่ะ
จริงเหรอครับคนดูผมเป็นกิจกรรมแจกของเหรอ
จะระวังพี่
คนดูผมเป็นกิจกรรมแจกของอะครับ เออไม่ใช่ครับไอ้คิงพูดไปเรื่อยนะพี่กูไม่ได้เป็นครับ
เออว่ะ
เขาบอกไม่ได้เป็นแต่เขาบอกเป็นตู้บรรสุกอะพี่
ทุบวันศุกร์คืออะไร
ก็ ก็เป็นพวกพวกแบบไอเนี้ยไม่มีของเมื่อไหร่ก็ปรากฏตู้ได้
สวัสดีครับ
หน้าผม
สวัสดีครับน้องเฟิร์สโอเวอร์ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยพี่สวยสวย
ตาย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  ตายสองกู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 เจ็บมากกูเจ็บมากกูเจ็บมากนะกูเจ็บมากกูใช้ไม่ได้นะ ตายสาม
สวย
ตายกูตายไอ้เหี้ยกูสะโอ้
เรียนพี่
ป่วยมันอยู่มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ถ้าจอดตรงนี้มีตัว โอ้ยยี่นี่เอาหมดเลย
เอ็ม สี่ เพื่อนกูอย่างสวยอะ
เจ็ดพันอะ
เฮ้ยเฮีย
สวยสวยสวย
อ๋อ
มึงจะยิงกันดี
เออ
เนี่ยอันก็บอกเนี่ยเก้าพันเพื่อน มึงดูกูถือดิ
ไหน
เนี่ยที่กูถือนะ มันมันมันเท่าไหร่วะ อ่าร้อยเจ็ดสิบกว่าดอลที่กูเปิดได้อะแล้วกูเก็บไว้ ร้อยเจ็ดสิบดอลเป็นเงินเท่าไหร่วะ
เท่จัดเลยอะ
กี่พันวะคนดูร้อยเจ็ดสิบดอลอะ หกโมงนะตาโอเคครับ
โคตรเท่อะเพื่อน
เป็นเงินกี่ดอลครับ
ห้าพันเก้า
ประมาณหกพันนะ
หกพันห้าพันอ่ะ
พันครับ
เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ เนี่ย สีเขาเรียกลายอะไรอันนี้อันนี้เขาเรียกลายอะไร
ลายมังกร โอ้ยไอเฮียเฟกเอาหมดเลยว่ะสามหัว
แล้วแล้ว ซื้อ skin มามันทำให้คนเก่งขึ้นปะ
กูตายยันแม่กูเดินมาไอเฮียวันป๊อก
ให้ไปเถอะพี่คิงเสิร์ฟพึ่งเปิดมันสู้ได้อยู่แล้ว
เพื่อน skin มันทำให้คนเก่งขึ้นปะ
ให้ไปเถอะพี่คิงเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดมันสู้ได้อยู่แล้วเออ ไม่คิงอ่ะ
โอ้ยไอสัตว์
มันไม่ คิงมันก็เป็นเป็นอ่ะพูดตรงๆเลยเนาะเพื่อนมันก็เป็นหุ้นส่วนแต่ว่าผมจะไปขอหุ้นส่วนคนอื่นที่ไม่ใช่คิงไง
เฮียสี่
ถ้าเพื่อนผมไม่ให้ผมจะไปขอคนอื่น
ก็ไม่มีใครให้หรอกก็กลัวของล้นเซิร์ฟ
มันไม่ล้นหรอกกูก็ไม่ได้ฟรีขนาดนั้น
เอาอย่างนี้ เอาเอาอย่างนี้เดี๋ยวกูให้ไว้ใช่ไหมแล้วเวลามึง stream แล้วมึงลงอ่ะเดี๋ยวกูจะเอาเพจ Infestation อ่ะโพสต์ว่ากิจกรรมตู้ปันสุข สำหรับทุกคนชาว Infest มาแล้วสามารถเข้าชมได้ช่องนี้เลย <laughs> อย่างนี้ได้ไหม
ดูดูดิ
มาลีตู้ปันสุขที่ชื่อกิจกรรมอ่ะ ใครไม่มีของสามารถลงตามสตรีมเมอร์ท่านนี้ได้เลยครับ
ตายกูยิงคาสโมกเลยมึงดูดิ
เฮียเก่งจัดเลยเพื่อน
ก็ไม่เก่งหรอกแต่ยิงคาสโมกก็เฉยอะ
Throwing fire.
อยู่ขวาอยู่ขวา กัปตันขวาขวาตัวนึง
Deploying flashbang.
สวัสดีตัน ตันตันหลังตัน
หมกเหี้ยแล้วนะ
ขาเรามีนะ ไอ้นี่โง่จัดเลยเฮีย
On.
เอาแล้วใครยิงกูอ่ะ เฟกมึงยิงหาแม่มึงหงอยควายมึงจะโดนใบนั่นน่ะ
ไม่ไม่รู้มันไม่รู้มันจะทะลุพี่ผมไม่รู้ขอโทษครับพี่
โอ้ยลุยเฮีย
ผมไม่รู้มันจะทะลุพี่ขอโทษครับ
โอ้ห่วย
หมดมูดเลยเสียมูดจัด
Gear up. We aren't going on a windy walk here. Throwing smoke. Grenade out.
อุ้ยไอ้เหี้ย
โทษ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 น้องๆลั่น
<laughs>
Smoke.
เหลือสี่สิบ
Incendiary. Incendiary out.
ลองบาเลต้าไหม ตามจริงอ่ะเปิดเซิร์ฟใหม่อ่ะมันควรให้อยู่แล้วพวกของอะไรนิดหน่อยอะครับ
Go, go, go.
บอกเลย ถูกปะ ลงแข่งผมก็จะลงครับอินเฟสอะผมจะลงแข่ง
Laying down smoke. Throwing smoke. Grenade. Throwing flashbang.
ผมก็เหมือนตัวแข่งคนแข่ง เอ พี เอส อะ
Incendiary out. Deploying flashbang.
Short, short, short.
เช็คพ่อมึงอะ
One more.
Flashbang.
Middle, middle, middle.
Throwing flashbang.
อีกตัวนึงครับ
โอ้กูตายเย็ดแม่อยู่กับกูนะอยู่กับกูนะซีโฟอยู่ที่กูโอ้ยเฮียโดนวันปอก
เล่นอย่างกากเลย
สวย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  เพื่อนตายเปล่า
Incendiary. Right on.
เอ้า
ก็เอาสไนทิ้งอ่ะ ไหวไหมนะลุง มีดผมไม่แพงหรอกครับสามหมื่นกว่าเองชิวๆ
We're on.
เท่ไหมครับคนดู เอ็ม ไนน์ M แดงอ่ะ ไม่ใช่ M ทองนะ M แดง
Smoke. Throwing smoke.
สองกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิว่าเซลเซียสแรงเปิดบากสอง
Throwing fire. Grenade out.
โอ้ยเหี้ยควยสัตว์ไม่ตายตั้งนาน
อยู่ข้างบนป่ะอยู่ข้างบนป่ะ
B B B.
โฟกัสข้างบนให้
มีเฟกครบนะ ครบนู่นไหนนะ
Grenade out.
อยู่พี่
อันหนึ่ง
มีอีกหลังมีใครเดินมาเอาเพื่อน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 
กูตายนะโดนมันป๊อกอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายมันรอชาร์จ โอ้
User joined your channel.
ไอเฟกเฟกออกซ้าย มันลิงมันลิงรอย่องย่องซ้ายเลยซ้ายเลย
เพื่อนเคลียร์แล้วสิ
สวยเฟก
ในไซส์เพื่อน
เปลี่ยนเปลี่ยนแม็กนี่เหลือสี่มึงยิงพ่อมึงเหรออย่างงั้นน่ะ เปลี่ยนแม็กเสียงดัง ขวาขวาเจอเลย
ไม่ต้องปาก็ได้เพื่อน
Throwing flashbang.
เอาไม่เอา
วิ่งเข้าไปในพวกในสโมก
หลังนี่แหละหลังฟ้าฟ้านี่แหละ
Laying down smoke.
เนี่ยสวย ล็อกขวา บอกแล้วขวา
โอ้ยเฟกอย่างโง่
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เห็นก่อน
เล่นแล้วแม่งขัดหูขัดใจ
อืมกระตือกระใจ
เฮ้ยซื้อสไนให้กูหน่อยดิกูขอจับ เอ ดับเบิลยู หน่อย ไม่ไหวแล้วผมผมต้องจับ เอ ดับเบิลยู เองละซื้อสไนให้กูหน่อยซัน
อืม
ซัน
อืมตอนนี้กากป่ะพี่หรืออะไร เอ ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู เอดับเบิลยู
<laughs>
อ๋อโอเคพี่
Move it, move it.
กูต้องจับไหน
โอ้ตังค์เหลือหมื่นหนึ่งเลยพี่
กูต้องจับไหนแล้วไอ้เหี้ย
ตังค์ผมเหลือหมื่นหนึ่งเลยน่ะ
ผมต้องจับในว่ะถ้าผมไม่ได้จับในแล้วมันยังไงไม่รู้อะ
Smoke. Grenade out. Flashbang. Throwing smoke.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่ตรง
เว้ย
Throwing fire.
ไม่ดันมาแล้วที่หลัง
มันดันมาจากไหน
บีพี่
บีเหรอ
กับบน
มันมัน
บีมาเหรอ
ให้หน่อยนะ
มันไม่ดันมันไม่ดันผมดันไปหามันนี่
บีมาป่ะบีบีมีป่ะบีมีป่ะ
โอกาสเยอะโอกาสเยอะเพราะผมตายไง แต่ส่วนใหญ่น่ะบีจริงด้วย
เฮ้ยกูเจอบีกูเจอบี ลวง
มีอีกพี่มีอีก
โอ้ยไม่มีใครพีกว่ะ
Throwing flashbang.
อุ้ย
ไว้
All right, all right.
ไม่พีคไปแล้วไอ้เหี้ยควยโดนตลอดเลย
ข้างในไม่ค่อยอยากจับหรอก สไนผมมีแต่สไนน้องมันไม่มีไงครับสไนตัวสไนของผมมันมี แต่น้องมันไม่มี
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
โดนน้อยครับไม่ต้องซีเรียสมันไม่ได้โดนเยอะอะไรเลยนั่นน่ะสี่สิบแปดไม่เกินห้าสิบ
Laying down smoke.
โอเคแล้ว
Incendiary out. Throwing fire.
เต็มยังพี่ตาหน้าเล่นด้วยได้ไหมครับผมกินข้าวแปบ
อุ้ยไอ้เหี้ยดีจัดเลย
ได้น้องได้
Deploying flashbang.
โอ้ยไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดเร็วจังว่าปืนนี่
เฟกเฟกถอยมาเฟกเฟกลึกไปเฟกลึกไป
Throwing fire.
ระเบิดตายพี่
One B main.
อยู่ไหนวะอีกตัวเฟกอยู่ข้างบน
Flashbang.
ในไซส์เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดผมเหลือสิบ แปดพี่พี่รอเทรดนะ
Short, short.
เฟกเฟกเฟกเอาดิ
ควันตรงนี้แล้วเดินทะลุไปเลยก็ได้นะควันทุกที่ใครมีควัน
Flashbang.
ควันพ่อมึงนะ
Laying down smoke.
ไหนวะ
เฟกออกไปซ้ายดิ
พร้อมยังจะได้รอเทรด
Stop feeding.
ระเบิดอยู่ไหนวะดูระเบิดดิตัวระเบิดอะอยู่เอเปล่า
ดูไงพี่ผมดูไม่เป็น
เฮ้ยใครเดินอ่ะอ๋อพี่ต่อ
ซีโฟ ซีโฟ มึงเห็นป่ะในใน map มี ซี โฟ ไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆอะ
มันวางละเอ้ยยัง ชนะแล้ว ชนะแล้วไม่วางทำเหี้ยมันวะ
There you go.
เหมือเปล่า อ้าวมันวางมันเพิ่งวาง พี่ต้อยขอเอ็มโฟหน่อยดิพี่
ไม่มีน้อง
ใช่เหรอพี่
มันก็มีตังค์นี่
ไม่ผมอยากได้ skin
อ๋อได้ได้ได้ไปนึง
แต่ซื้อคืนเนี่ย ทิ้งไปเลยเลย
ท่านเองอยู่นู่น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 
โอเคพี่
Move. Smoke. Throwing flashbang.
ออกมาได้เดียวกูล่ำเลยแหละ
Throwing smoke.
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บพี่เจ็บเจ็บหมดเลย
Deploying flashbang.
ที่ไหนที่ไหนบีเหรออยู่บีเหรอ
ใช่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  ไม่กำลังซ้ายเออ มีอีกนะมีอีก ไงไงไง
มึงไปบีหรือไปเอกันเนี่ย
โอ้โอ้ไม่เอ๋อหมดเลย
สบายดรอป
กูชาร์จอยู่
ยี่นี่ตัวเอ๋อด้วยน่ะ
กูให้วันป๊อกเลยแหละกูเจอปุ๊บกูล่ำเลยมึงดูนะ เก่งมาก
ฮัลโหลต๊อตตีวันป๊อก
ครับ
เราผมขอลองเอาปืนนี้ยิงพี่หน่อยได้ปะปืนพกเนี่ย
ยา มันแรง
ใช่เหรอปืนพกเนี่ยนะ
นะไม่รู้
พกไฟฟ้าพี่
ต๊อตตีวันป๊อก
ว่า เฮ้ยกูจะตายมึงจะยิงหาพ่อมึงเหรอไอ้ตันไอ้ควย
เอ้า โทริเจนนึกว่าเอฟเฟก
มึงเห็นชื่อไอ้เหี้ยอย่าปัญญาอ่อน
ไม่ตอนนั้นพี่มันเด้มดีไง เฮ้ยกลางเอ้าเฮียเอเอพังแล้วนะ
กูอยู่กลางกูอยู่กลางนะ
Flashbang. Grenade out. Throwing fire. Incendiary out. Throwing a grenade.
กูเก็บกูเก็บกูเก็บระเบิดไฟระเบิดไฟ
ใครเขาปาเลยวะ
เดี๋ยวจะเดินแล้วพี่ เฮียชนะ
โอ้โหจังหวะไอ้เหี้ยกูใช้ระเบิดฆ่า มีถึงหกสิบแน่ครับใครโดนย้ำ
ไม่ลง stream กันเลยพี่ โดนอยู่แล้ว
เออมันไม่ลง stream กันก็นั่นแหละอย่าง
อ่ะ ลงฝักโตจัด ปิดจอแป๊บเดียวรอดเลยอ่ะผมออกเลยแหละ
ทีมมันกากหรืออะไร
สองทางนะสองทางนะสองทางนะ
พี่ได้กดแรงไหมน่ะพี่ต๊อด
หืม อะไรนะ
พี่ได้กดแรงป่ะน่ะ
ไม่ได้กดแรงมันต้องเวลสิบไม่ใช่หรอมึงเวลสิบยัง
อุ้ย
ดูว่าจำไม่ได้
อุ้ยเหี้ยติดอะไรวะ
หมึกงอมเรื่องอะไร
Low, low, low.
เอ้า
อ้าว
เอ้า
พี่ต๊อดโดนใบนะพี่ ใบแดงเลยแหละ เอ้ากู
มึงงอมเรื่องอะไรครับ
กูเด้งออกเกมเฉยเลยเอ้า นะพี่ต๊อดยิงผมผมโดนเลย
ไอ้ตันเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้แม่งเด้งออกเกมเฉยเลย
ได้ยังเข้ายัง
กำลังเข้าพี่ พี่แหละยิงผมมันเลยหลุด
เกี่ยว
พี่โดนใบละรอดูเลย มีดพี่หายแน่
โอ้โหเย็นแม่หัวกู
อะ
โดนวนลูปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปวนลูปคืน ไอติมอ่ะบัวนี่ไปกินดิ เนี่ยซื้อมาใครให้ใครเนี่ย
ไปอยู่ข้าวไอ้เหี้ย
อ่ะ มาเลย จะตีห้าแล้วเดี๋ยวผมลงตีมแล้วนะครับคนดู เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้ไปดูสตอรี่แล้วกัน พรุ่งนี้ถ้าได้ถอนก็จะถอนยาว เดี๋ยวพูดไปเรื่อยครับยี่สิบห้าต่อหกสิบสี่ไอ้เหี้ยจัดสิบสองนะ
นั่นอะ ข้างหน้า ไม่ถึง
หยินมีหยินมีบูเดียวนะครับ
ถึงที่ไหนไม่ถึง
พี่หยินเก็บปืนเหรอ
ไม่เก็บปืนเออมันเก็บปืน
ผมเข้าไปล่าสุด ผมเข้าไปล่าสุดตีสาม
โอ้ยใครยิงวะ
ถึง
เอาไปล่าสุดเท่าไหร่
เรื่อย สี่สองตีผมมาเล่น ซี เอส จี โอ กับพี่นี่แป๊บเดียวเอง
อะไรห้าสิบอะไรมันถึงหรอห้าสิบอะถามจริง
ห้าสิบอาจจะถึงแต่หกสิบไม่ถึง
ไม่มาสี่สิบสองอะถ้าไอ้ไอ้หมึกเออเอาสองบู
สี่เจ็ดอยู่เลยตอนนี้สี่เจ็ดอยู่เลยพี่สี่เจ็ดอยู่เลยไปดูมาละสี่เจ็ด
แต่พรุ่งนี้เราต้องงานเหนื่อยหน่อยนะยี่สิบห้าบูนะเราถึงจะเสมออะ ไหวไหมเด็ก
มันต้องเอามากกว่ายี่ห้า
ไหวไหวพวกนี้มันตีมันตีกันเยอะไงถ้าเราชนะแบบ
มันต้อง
ใช่ใช่ใช่พรุ่งนี้เอาต้องไหวนะแต่ขออย่าเล่นทุเรศได้ปะไอ้กูแบบกูเซ็งเว้ยเพราะว่าเล่นทุเรศอะ
แบบ จริงจริงพี่
คือมึงเกินไปอะ ไอ้เหี้ยบางบางทีคนลากมันมันมันงอมนะแบบมึงเจอทุกเคสอะ มึงทำกับใครได้แต่อย่าทำกูไอ้เหี้ย
มันโล่งโจ้งเกินไปอ่ะ
อะไรวะไอ้เหี้ยแม่งเคาน์เตอร์แม่งเดินไม่ออก โวยเกมอย่างกากเลย
หมอไม่ออกเออไอ้วันที่กูเล่นหมอก็อย่าออกแล้วกัน ตอนไหนกูได้เปรียบอะ
อืม
นอนนอนเนาะ
โอ้ดูหมอผมไม่เคยเล่นเลยตีสี่หมออย่างเงี้ย timing เขาดีด้วยแหละหมอมันเป็นช่วงปิดเทอมมั้ง
ใจเขาใจเราเว้ยไอ้เหี้ย ถ้าเราเขาได้เปรียบเขาก็เล่น
กดอีกตาหนึ่งไปจบผมไปนอนละอีกตานึง
เล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วย
มาดิเข้ามา
เล่นแทนพี่ก่อนเลยงั้นนะเดี๋ยวพี่มาไปแล้ว
กูไปละ
ไม่งั้นผมก็ไปละ
เอ้า
ไม่พี่ต้องไปคุยงานกับคิงต่อเนี่ย มันมาช้าไปอยู่พรุ่งนี้ได้ไหม
เอ็ด
ได้ได้ผมผมกลัวไม่ตื่นด้วยแหละไปนอนละ
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์กูคงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดมึงอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย